ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าชีวิตของคนเราเนี่ย ยิ่งอายุมาก ต้องมีลูก ต้องมีหลาน ต้องมีคนคอยพูดคอยคุยอย่างสม่ำเสมอ อาอีถนอมพรตีกิติชัย มีลูกดี เป็นคุณหมอคอยสังเกตแม่เสมอ แม่เดินขึ้นเดินลง แม่ทำอะไรซ้ำๆก็สังเกตว่าเอ๊ะแม่เป็นอะไร ทำไมเป็นอย่างนี้ และค่อยๆรักษาทันท่วงที มีลูกเหมือนปลูกโพ เมื่อใหญ่โตจะได้พึ่งพา เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีลูกถือว่าเป็นความโชคดี แก่จะไปพึ่งพาอาศัยใคร ก็ต้องพึ่งพาอาศัยลูกเนี่ย ลูกสังเกต กินข้าวได้ไหม นอนหลับหรือเปล่าหงุดหงิดหรือเปล่าโมโหหรือเปล่า และทำอะไรเกินไปหรือเปล่าค่อยสังเกตดู คุณถนอมพรตีกิจยาหรือ ไออีเพียว มีคุณหมอหลี คอยดูยาคอยดูแล เอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอ เป็นที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา เพราะฉะนั้นใครที่มีลูก ต้องภาคภูมิใจ ต้องดีใจ เหมือนกับคุณบรรหารถาวรภูสิทธิ์ก็เช่นเดียวกัน มีภรรยามีลูกคอยถามไถ่จะไปไหนมาไหนจะทำอะไรก็ตามแต่ ทั้งสองท่านถือว่าเป็นคนที่โชคดี นั่นก็คือว่ามีลูก คอยดูแลเอาใจใส่ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นที่หลับที่นอน ไม่ว่าจะเป็นรองเท้า คนที่เอาใจใส่จะดูว่าเอ๊ะ เสื้อผ้านี้เหมาะหรือเปล่า มันถูกต้องมันเหมาะสมกับผู้ใหญ่ไหม ร้อนไปไหมคับไปไหม รองเท้านี้ใส่แล้วพอดีหรือเปล่า มันกินส้นเท้าไหมหรือ มัน ลื่นไปไหม สิ่งต่างๆนะลูกควรสังเกตดู สังเกตดูเป็นยังไง ทำไมเป็นอย่างนี้ กลายเป็นความผูกพันระหว่าง แม่กับลูกพ่อกับลูก สามีกับภรรยา หาได้ยากนะลูกบางคนไม่เคยทำความสะอาดให้พ่อแม่เลย ซึ่ง เมื่อถึงวันที่5เป็นวันพ่อแห่งชาติ หลายๆคนไม่เคยดูแลพ่อแม่เลย ไม่เคยเอาใจใส่เลย พ่อบางคนรอแล้วรออีกรอแล้วรออีก แต่น่าชื่นใจน่าอนุโมทนา ไม่ว่าจะเป็น คุณ โสภาตนะไพบูลย์ ไอเฮียธนวัฒน์ตนะไพบูลย์มีลูกกตัญญูกตเวที ถึงวันที่5ซึ่งเป็นวันนี้ ลูกทุกคนมาหมดเลย มาหามาดูแลมาเอาใจใส่ ขัดเล็บตัดเล็บเท้าเล็บมือเล็บเท้าให้พ่อ ขัดฝ่าเท้าให้พ่อ ถามว่าทำไมต้องทำอย่างนั้น ได้รับการหล่อหลอม ลูกบางคนไม่เคยเห็นเลย เท้าพ่อเป็นตะปุ่มตะปำ เท้าพ่อเล็บ ยาวเกินไป และเมื่อเล็บยาวแล้วมันก็หักบ้าง เกิดปัญหาตามมาบ้าง และก็ลูกก็อาศัย ช่วงเวลานั้นก็ ขัดฝ่าเท้า ขัดหลังเท้าให้พ่อให้แม่ ให้ดูแล้วโอ้โหดูดี เพราะพ่อแม่อายุมากแล้วจะก้มลงไปถู จะก้มลงไปขัดฝ่าเท้าหลังเท้าโอ้ นานๆถึงจะได้มีโอกาสอย่างนี้สักที ขออนุโมทนาบุตรธิดาของท่านที่เอ่ยนามมาแล้ว ซึ่งเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวที นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวที ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ใครเท่าที่มีลูกมีบุตรมีธิดาต้องภาคภูมิใจที่วิปิปัสสะพระเงินทองไหลมานะชาลีตี